สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำแนวทางการถอดลูกปืนล้อนิสสันอัลเมร่านะครับ อันดับแรกเลย นะครับ ใช้น็อตขันล้อนะครับลูก ยึดล้อตัวนี้คลายไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นแม่แรง ขึ้นแม่แรงเสร็จ ให้ล้อหมุนได้แล้วก็ค่อยถอด น็อตออกก็ถอดล้อออกเสร็จเรียบร้อยก็เอาล้อมาไว้ใต้ท้องกดแบบนี้นะครับ จากนั้นใช้ประแจเบอร์ บล็อกเบอร์30นะครับ บล็อกเบอร์30ใช้ด้ามต่อนะครับ ใช้ด้ามต่อยาวๆเพื่อจะเอา ถอดน็อตตัวนี้ออกมานะครับน็อตยึด จานเบรกนะครับ เมื่อได้ออกมาเรียบร้อย นะครับก็จะมีสีแต้มมาอยู่นะครับว่ามันเคยอยู่ตรงไหน ทั้งข้างนอกข้างในนะครับ มันอยู่แนวไหนก็ กะไว้ให้มันอยู่ที่เดิมก็แล้วกันนะครับ เลือกให้แน่นที่สุดนะครับเวลาเอาเข้าคืน อันนี้เป็นแนวทางนะครับที่จะทำให้ดู เบื้องต้นก่อนว่ายังไม่ได้ถอดจริงนะครับแค่แนะนำอุปกรณ์ จากนั้นก็ถอดล้อออกมานะครับ ทำความสะอาด ผ้าเบรกให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์นะครับที่จะสำหรับจะถอดลูกปืนล้อนะครับ อันนี้ ลูกปืนล้อมันอยู่ข้างใน นะครับ มันจะมี สลัก สปริง ล็อกอยู่นะครับ ให้ใช้ ควงปากแบนนะครับ งัดมันออกมา อันนี้บอกวิธีไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ มันก็จะออกมาได้นะครับ อันนี้แนะนำแนวทางก่อนนะครับ ที่จะถอดต่อมาอุปกรณ์ที่จะต้องมีก็คือ นี่ครับน็อต ไปซื้อตามร้าน อุปกรณ์ก่อสร้าง นี่ครับ ใช้แค่ตัวเดียวพอ นะครับ ใช้แค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ซื้อมาชุดหนึ่ง ถุงหนึ่ง40 บาท นะครับ ต่อมาครับ แหวน มันมี2ขนาด ขนาด2นิ้วนะครับ อันนี้ขนาด2นิ้วนะครับ อันนี้ประมาณนิ้ว นิ้ว 1.6 1.7 นิ้วนะครับตัวนี้มันจะเล็กกว่า นะครับเล็กกว่านิดหน่อย อันนี้2นิ้วนะครับ เพื่อ จะเอามา ใส่แบบนี้นะครับ มันจะใส่ได้พอดีนะครับ สำหรับลูกปืน แหวนรองตัวนี้นะครับมันจะใส่ได้พอดีกับด้านนี้นะครับ ด้านนี้ผมใช้ นี่ครับใบตัดหญ้าที่มันใช้ หมดสภาพแล้วนะครับ เอามาไว้รองไว้อย่างนี้นะครับ หาอะไรก็ได้ครับ ที่มันใหญ่กว่า แผ่นนี้รูนี้นะครับรูลูกปืนเนี่ย ให้มันใหญ่กว่านะครับจะเอาออกนะครับลูกปืนออกก็ใช้แหวนตัวเล็กนะครับ2นิ้วกับ 1.8 นิ้ว2แผ่น3แผ่นก็แล้วแต่นะครับ เวลาไปซื้อเขาจะขายเป็นถุงมาแบบนี้ นะครับ เขาจะขายเป็นถุงมาแบบนี้นะครับถุงละ40 บาท ใส่สัก3แผ่นนะครับ มันจะลงไปพอดีแบบนี้เลย นะครับลงไปในร่องพอดีนะครับ มาถึงด้านนี้ ก็ใช้ อันนี้วางลงไปเพื่อจะเอาลูกปืนออกมาให้มันหลุดออกมาถึงขนาดนี้ก่อนนะครับ มาถึงขอบนี้ก่อนแล้วค่อย คลายออกแล้วหา เหล็กอะไรมาลองนะครับเพื่อเราจะได้ดึงลูกปืนออกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ อาจจะใช้แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ก็ได้ด้านนี้นะครับ แบบนี้ เป็นตัวอย่างนะครับ แนวทาง ที่ผมจะทำตอนนี้ ถอดมาให้ดูก่อนนะครับวิธีการถอด แดดร่มลมตกวันนี้นะครับฝนตก วันที่16 เมษายนนะวันหวยออกฝนตกหนักครับ จากนั้นมีตัว แบบนี้อันหนึ่งนะครับ ขันออก ตัวอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีตัว เบอร์27นะครับ แล้วแต่เราซื้อน็อตตัวนี้มาเบอร์อะไรก็หา ที่มันใช้ได้นะครับ เพื่อ เป็นการยึดด้านหนึ่ง แล้วก็ขันเข้าด้านหนึ่งขันออกด้านหนึ่งนะครับ แบบนี้ นี่เป็นการขันออก นะครับ ก็อยู่แค่มีแค่นี้ครับ อุปกรณ์ ที่จะทำ ถอดลูกปืน สำหรับผมไม่ยากนะเพราะว่าผมรู้มีร้านอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่ประมาณสัก 200-300 เมตรนี่ครับ ร้านไดนาโมเขามี ตัวแม่แรงนะครับ ตัวถอด ลูกปืนใหญ่ๆนะครับโดยใช้แม่แรง แล้วก็ใช้โยกแม่แรงดันลูกปืนออกมานะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ อุปกรณ์ที่จะถอดมันมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ น็อต ประแจ แหวนรอง 2 นิ้วกับ 1.8 นิ้วนะครับแล้วก็น็อตตัวยาว เสร็จแล้วก็แผ่น อะไรก็ได้ครับที่มันจะใหญ่กว่ารูลูกปืนนะครับ ด้านนี้ ที่มันจะใหญ่กว่ารูลูกปืนนะครับ เราจะได้ขันตัวนี้ออกถ้ามีแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่า จากนั้นเราก็หาอะไรมาลองเหล็กมาลองตรงนี้นะครับ เพื่อจะยกนี้ให้สูงขึ้นลูกปืนจะได้ค่อยๆเลื่อนออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับ อาจจะออกแรงนิดนึงนะครับ ถ้าใช้ตัวน็อต แต่ถ้าใช้ ไฮดรอลิกมันไม่ยากนะครับ ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้ร้านไฮดรอลิกนะครับ ไปให้เขาอัดลูกปืนออกให้ก็ ราคาอยู่ที่150 ถึง 200 บาทต่อข้างนะครับนี่ เวลาเข้าก็ เอาลูกปืนวางลงเสร็จแล้วก็ค้อนตีเข้าไปแล้วก็เอานี้อัด ออกไปอีกทีนะครับนี่เวลาเข้านะครับ อันนี้เป็นลูกปืนเก่านะครับ ลูกปืนเก่าที่มันชำรุดแล้วมันมีรอยนะครับ เสียงดังเกิดจากรอยตัวนี้นะครับ ใส่แหวนเข้าไปจาก 3-4 ตัวด้านนี้ นะครับเวลาเข้านะครับ วางลง แต่เราเอาลูกปืนใส่ นะครับแล้วก็เอานี่แผ่นนี้ใส่ แหวนรอง แบบนี้ครับ ต้องมีตัวจับ ด้านล่างตัวหนึ่ง นะครับ แบบนี้ จับด้านล่าง เสร็จแล้วก็หมุนด้านบนนะครับ2 นิ้วมันจะอัดนี่ได้พอดี นะครับหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ได้เพื่อเวลาขันเข้า นะครับ แต่เวลาเอาออกต้องใช้ตัวนี้ลองนะครับ เพื่อมันจะได้ ดันลูกปืนออก หรือใครมีลูกปืนเก่านะครับ ลูกปืนเก่าอยู่แล้วเนี่ยถอดเอาตัวนี้ออกมา ไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกปืนเก่า ถอดลูกปืนเก่าตัวนี้ออกมานะครับ ลูกปืนเก่าที่เขาเคยถอดเรารถบางคันเคยถอดแล้วมันจะมีลูกปืน แบบนี้นะครับถอดออกมา อันนี้คือ แกะออกหมดแล้วนะครับ เอาเฉพาะส่วนนี้นะครับ ออกมา เพื่อมาวาง ไว้ตรงด้านนี้นะครับแล้วก็แหวน เล็กแหวนใหญ่ก็ได้ครับ แหวนใส่เข้าไป นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ ลูกปืนเก่าส่วนด้านในลูกปืนเก่านะครับแกนลูกปืนเก่า ด้านนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ วางลงไป แล้วก็หมุนเข้าไป หมุนเรื่อยๆเร่งเรื่อยๆจนลูกปืนมันออกมาค่อยๆออกคลายออกมาเองนะครับ อันนี้ต้องใช้กำลังหน่อย ก็เป็นแนวทางนะครับการถอดลูกปืน มีแค่นี้ครับอุปกรณ์ DIY ถอดลูกปืนล้อ ต้อง สำรวจเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อมนะครับก่อนที่จะถอดต้องมีแบบนี้อันนึง หรือมีแบบนี้สองอันก็ได้ครับ ส่วนใหญ่แล้ว มันจะไม่มีสองอันซื้อแบบนี้ดีที่สุดนะครับตัวใหญ่ นะครับ ปากกาแบบนี้ กับบล็อกแบบนี้นะครับเบอร์27นี่เบอร์27พอดีนะครับ มีเพียงเท่านี้ครับอุปกรณ์ที่จะถอด ลูกปืนล้อด้วยตนเอง เสร็จแล้วก็ นำมาประกอบที่เดิมนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแค่ถอดมาดูให้เฉย จากนั้นก็ แหวน ลูกปืนนะครับ แหวนอัดดุมล้อนะครับ บล็อกเบอร์30นะครับบล็อกเบอร์30นะครับ อัดเข้าไป ตอนถอด สีแดงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะงั้นเราก็เอาสีแดงมาไว้ที่เดิม เหล็กยาวๆด้ามต่อนะครับ นี่ครับ เครื่องมือทุ่นแรง แล้วก็ใส่ล้อที่เดิมครับ ทำเอง ไม่ยาก เครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อมนะครับ จะทำเองต้องมีเครื่องมือ ไม่มีก็แสวงเครื่องครับ ฟังเสียงครับ ไม่ฟังเสียงลูกปืน ถ้ามีเสียงดังแสดงว่าลูกปืนมีปัญหานะครับ เงียบ จากนั้นก็ เอาล้อลง เพื่ออัด จบ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคน ที่อยากจะลองถอดลูกปืนล้อด้วยตนเองนะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับ ถอดจริงก็ยังไม่ได้ถอด แนวทางเป็นแบบนี้นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ